ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ALTIS นะครับ Toyota Corolla ALTIS ตัว S Esport นะครับ ตัวนี้ชุดแต่งโรงงานเลย สีขาวมุก ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาดูสภาพรอบคันกัน ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด S Esport สีขาวมุกสวยๆเลย สเกิร์ตแต่งรอบคัน ครับผมพาจะพามาดูภายในกันครับ พวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับ ตัวนี้เป็น push start ด้วยนะครับ จอเจ้าของเก่าใช้จอใหญ่นะครับ เก้า นิ้วมาเลย มีกล้องหลังครับตัวนี้ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ ตัวพิเศษ ภายในสะอาดสะอาด มาดูข้างหลังกันครับ นะข้างหลังก็ ดุเข้มนะครับตัวนี้ มาดูท้ายกัน หัวน็อตไม่ขยับเลย ขอดูหลุมอะไรนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค เอายางอะไรก็เป็นยางก็เป็นแม็กนะครับ ตัวนี้พร้อมเครื่องมือช่างนะครับ แม่แรง ครบหมดไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้ มาจะพามาดู ห้องเครื่องกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี วี ที ไอ ครับ Duo วี วี ที ไอ มาฟังเสียงกันครับ อืมเสียงนิ่งกริบ ตัวนี้สเปค น้องๆแคมรี่เลยนะครับตัวนี้ มาดูหัวน็อตกัน อาร์ต สติกเกอร์มอกนะครับเม็ด น็อตไม่ขยับเลยนะครับ นะครับโตโยต้า ดูซอกกันครับ ไม่มีควันมีอายใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวนี้นะครับ เราจะขายกันที่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนต้นๆนะครับ ลองเข้ามาดูแวะมาชมได้นะครับ เมืองขอนแก่นลงเอยออโต้คาร์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า เก้า ครับ โทรหาได้เลยหรือไลน์เบอร์นี้นะครับ สวัสดีครับ